เวลาที่คุณหมอบอกว่าเป็นโรคต้อกระจกเป็นยังไงมาฟังกัน ต้อกระจกเป็นภาวะที่เลนส์ตาขุ่นค่ะ ทำให้แสงที่จะผ่านไปยังจอประสาทตา ซึ่งเป็นส่วนรับภาพทางด้านหลังเนี่ยผ่านไปได้ลดลง และในบางเคสเนี่ยถ้าเป็นมากๆแสงอาจจะไม่สามารถผ่านไปได้เลย ทำให้การมองเห็นเนี่ยลดลง หรือมองไม่เห็นเลยในบางเคสนะคะ โดยอาการเนี่ยจะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่เมื่อเป็นมากขึ้นก็จะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน สาเหตุของต้อกระจกนั้นเป็นความเสื่อมที่เกิดขึ้นตามวัย โดยเรามักจะพบในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในกลุ่มที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ต้อกระจกก็สามารถพบในผู้อายุน้อยได้เช่นกันค่ะ โดยอาจจะเกิดจากความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด โรคติดเชื้อในครรภ์มารดาบางชนิด หรือโรคทางพันธุกรรมบางอย่าง การรับรังสีบางประเภท การที่มีการอักเสบ ทั้งแบบที่ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อในตา รวมถึงการเกิดอุบัติเหตุทางตา ก็สามารถทำให้เกิดต้อกระจกตามมาภายหลังได้เช่นกัน นอกจากนี้เรายังพบว่าโรคประจำตัวบางอย่างทำให้เกิดต้อกระจกเร็วขึ้นได้ค่ะ เช่น โรคเบาหวาน โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบเมตาบอลิซึม เช่น ภาวะอ้วน ภาวะไขมันในเลือดสูง โรคไต รวมถึงเรายังพบความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับกลุ่มโรคที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองด้วยค่ะ และสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่ดื่มสุรา พบว่ามีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดต้อกระจกเร็วขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้การใช้ยาบางชนิด เช่น ยาในกลุ่มลดการอักเสบ กลุ่มที่เป็นสเตียรอยด์ ยาที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคทางจิตเวชบางตัว ก็ส่งผลให้ต้อกระจกเป็นเร็วขึ้นได้เช่นกันค่ะ และถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นต้อกระจกรักษายังไง ไว้หมอมาเล่าให้ฟังนะคะ